เออผมว่าท่านอาจารย์เสนอนี่น่าสนใจมากนะครับ คือ
เนี่ย
เราไม่ได้แยกวิชาแต่ว่าเอาวิชามาทำเป็นโมดูล เป็นโมดูลหนึ่งโมดูลอาจจะเป็นหนึ่งเทอมก็ได้
ครับ
เวลาการเรียนของเราอาจจะไม่ได้แยกว่าจะต้องจบภายในสามวันอะไรเงี้ยอาจจะเป็น สิบห้าสัปดาห์ แต่ว่าผมนึกเชื่อมโยงนะครับที่ท่านอาจารย์แนะนำคือว่า อย่างเช่นวิชาการคิดเชิง concept มารวมกับ วิชา ศาสตร์พระราชากับการพัฒนาที่ยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สอนร่วมกันอย่างนี้ไหมครับ
การที่เกิน concept บางเรื่องมารวมกับศาสตร์พระราชาบางเรื่องแล้วมารวมกับที่บางเรื่องแล้วจัดออกมาเป็นโมดูลครับผมผมก็จะชวนอาจารย์คิดอย่างนั้น แล้วโมดูลแต่ละตัวเนี่ยมันเบ็ดเสร็จในตัวของมันเองตามรูปนี้ เรียนโมดูลนี้จบฉันทำไอ้นี่ได้เรียนโมดูลนี้จบฉันทำไอ้นี่ได้โมดูลนี้จบฉันทำอันนี้ได้บางโมดูลต้องมาเรียนเมื่อเรียนเรียนในมหาวิทยาลัยอาจจะเรียนแค่ไม่กี่สัปดาห์ วิธีการเรียนที่เป็นหนึ่งหนึ่งวิชาเรียนชั่วโมงนี้สาม period แล้วไล่ไปอย่างนี้อาจจะต้องเลิกตารางสอนตารางเรียนแบบนี้อาจจะต้องเลิกเลยครับ หันกลับมาจัดตารางเรียนแบบใหม่ที่เป็นโมดูล นะครับแล้วเมื่อเขาเรียนได้หมดแล้วอาจารย์มีกระบวนการในการจัดการเนี่ยสมมติเขาเรียนพวกนี้ได้หมดกระบวนการสุดท้ายอาจารย์อาจจะทำโปรเจกต์เพื่อให้เขาเกิด เพื่อให้เกิดภาพนี้ขึ้นมา ในหัวเขา อาจารย์เห็นไหมครับผมพยายามอธิบายเป็นกระบวนการผมไม่ได้อธิบายเป็นเนื้อหารายวิชา หรือว่า topic ของรายวิชาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมคิดว่าสิ่ง
ไตตูด
ครับเพราะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยอาจารย์ ถ้าวันนี้นะเด็กยังเป็นอยู่อย่างนี้เพราะเด็กเราไม่ได้ตั้งเอ่อไม่ได้เกิดขึ้นตรงนี้อย่างอย่างเด็กเด็กเราไม่ได้เตรียมตัวมาแบบนี้เด็กเราเตรียมตัวมาเข้าห้องเรียนแล้วก็นั่งฟังอาจารย์ไป เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะอาจารย์อาจจะต้องมีวิธีการที่จะทำให้เขาเกิด activity พวกนี้ก่อนที่จะเขาจะเรียนวิชาอาจารย์ เขาเป็นเขาเขามีแรงบันดาลใจเขามีวินัยซึ่งซึ่งตรงกับเมื่อกี้ที่อาจารย์เอ่ออาจารย์อาจารย์ท่านหนึ่งพูดนะครับว่าเด็กเขาไม่มีการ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 จัดการเวลาตนเองไม่มีวินัยมีความอดกลั้นมีความใฝ่รู้แต่ที่สำคัญที่สุดอาจารย์เนื้อหาบทเรียนของอาจารย์เนี่ยจะต้องสร้างความอยากรู้อยากเห็นของเขาให้ได้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนวิธีการในการออกแบบกระบวนการการจัดการเรียนการสอนและเนื้อหา ใหม่หมดเลยแล้วนะฮะแล้วอันนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมของห้องเรียนก็ก็มีความสำคัญนะครับแล้วก็ผู้เรียนจะต้อง ต้องหาใครช่วย นะครับช่วยกระตุ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าเอ่อการจัดการเรียนการสอนเนี่ยที่เมื่อกี้ผมเรียนอาจารย์แล้วเนี่ยเราเราจะต้องเป็นเป็นเราต้องเป็น role model ให้กับเด็กนักศึกษานะครับแล้วอันหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้นะครับให้เด็กนักศึกษารู้จักเราแล้วก็รู้จักกันเองนะครับแล้วเราก็ create safe environment แล้วก็ survey ให้ตัวนักศึกษา interest อันนี้มีข้อแนะนำของคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ build opportunity ในการที่เขาจะแชร์ knowledge กับ experience ได้งั้นตรงเนี้ยการใช้ Zoom อย่างเดียวอาจจะไม่ work นะครับต้องใช้เครื่องมืออย่างอื่นนะครับซึ่งซึ่งที่ที่หลายที่ก็จะมีเครื่องมืออย่างอื่นเสริมขึ้นมาในการที่จะใช้ Zoom เป็นบางครั้งใช้เครื่องมืออย่างอื่นนะครับแล้วก็นี่ฮะแค่ตรงนี้หลายตัวนะอาจารย์มัน create social opportunity for student เนี่ยตรงนี้ครับเราเราไม่ค่อยได้สร้าง environment ที่เป็นที่เป็น environment ของที่อยู่บนออนไลน์ครับเราเราคิดว่าการสร้างชุมชนอย่างเมื่อกี้ที่ผมเรียนอาจารย์การสร้างชุมชนการสร้างสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นเมื่อเราไปอยู่หน้างานเท่านั้นนะครับอันนี้อาจจะเปลี่ยนไปได้แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการสร้างเอ่อ multiple avenue for interaction engagement ก็คือพูดง่ายๆว่ามันมันไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในบรรยากาศเดียวเจอกันอยู่บน Zoom ตลอดเวลาเนี่ยมันคงไม่ได้เจอกันอยู่บน Twitter ได้ไหมเจอกันอยู่บน Facebook ได้ไหมเจอกันอยู่บนเครื่องมืออันอันอื่นๆได้ไหมนะครับงั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของที่ผมเรียนอาจารย์อาจารย์ต้องเอา content เอา concept มามาเปลี่ยนเป็น learning outcome ได้ให้ได้นะครับเพื่อจะทำให้การเรียนรู้สู่ถึงเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเลิก cover specific textbook แล้วก็เลือกหาเนื้อหาแล้วเนี่ยฮะตรงนี้อาจารย์อาจารย์ต้องเปลี่ยนนะฮะว่า specific instruction method เนี่ยวันนี้หลายหลายท่านเขาบอกทำอย่างนี้ปั๊บต้องเรียนแบบนี้ต้องจัด activity แบบนี้เท่านั้นนะครับโปรเจกต์จะต้องเป็นแบบนี้ problem จะต้องเป็นแบบนี้แล้วรูปแบบของการจัดเนี่ยผมเลยอยากจะเรียนอาจารย์ว่าให้เอาตัว concept ที่อยากให้เขาเข้าใจแตกออกมาเป็น learning outcome คือสิ่งที่เด็กจะต้องทำได้เราจะทำอย่างนั้นได้เขาจะต้องมีพัฒนาการอย่างไรพัฒนาการพวกนั้นเกิดขึ้นจากกระบวนการการเรียนรู้แบบไหนต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรต้องใช้การฝึกเรื่องอะไรเรานะครับเราต้องใช้จิตสำนึกเรื่องอะไรแล้วค่อยๆหา activity ในการฝึกพวกนี้อยู่บนออนไลน์ได้ไหมไม่ได้ลงไปอยู่ในพื้นที่จริงก็จัดในช่วงบางเวลานะครับนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ผมอธิบายอาจารย์ไปแล้วก็คือมันเป็นเรื่องตัวนี้เป็นเรื่องของ structure ของ knowledge อาจารย์ต้องเปลี่ยนเป็น structure ของ process ให้ได้วันนี้ เรายังติดอยู่ในการ structure ของ knowledge หรือติดอยู่ตรงที่ว่าต้องใช้ activity แบบนี้เท่านั้น เพราะเราเคยทำอย่างนี้มาก่อน แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ concept เป็นตัวหลักนะครับ ถ้าเกิดจากการดูในภาพนี้แล้วค่อยแตกกลับมาหา process แล้วหายุทธวิธีแล้วก็ในการที่จะทำให้เกิด process นั้นทำงานได้นะครับงั้นมันจะเปลี่ยนภาพเลยครับว่ามันเป็น structure ของ process แทน แทนที่จะเป็น structure ของ knowledge แล้ว process นี้ควรจะต้องเกิดก่อน process นี้กระบวนการนี้ต้องเกิดก่อนนะ กระบวนการนี้ทำมาเพื่อให้เด็กให้ได้ พัฒนาการการเรียนรู้หรือว่ามีศักยภาพหรือความสามารถตรงนี้ อาจารย์จะให้การออกแบบการออกแบบมันจะต้องมีมันมีต้องมีความสามารถกี่ step ความสามารถตัวนี้จะจัดขึ้นตัวไหนคือตัวแรกที่ต้องเกิดก่อน แต่ไม่ใช่ทักษะการออกแบบที่เป็นกระบวนการการออกแบบ นะครับ แต่ต้องเป็นความสามารถในการออกแบบ นะครับ ส่วนใหญ่เรามักจะใช้กระบวนการในการทำงานนั้นมาเป็นตัว ฝึกเด็กให้ทำตามกระบวนการนั้น นะครับ ซึ่งในวันนี้จะต้องกลับด้านกันนะครับ กระบวนการอันนั้นเนี่ยจะทำกระบวนการต่างๆนั้นให้เป็นต้องมีทักษะอะไร แล้วจะจัดการเรียนการสอนยังไง แต่ไม่ได้สอนว่ากระบวนการนั้นคืออะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือจะต้อง รู้ว่าเด็กจะต้องรู้เรื่องอะไรหรือเขามีความรู้อะไรมาก่อน แล้วก็จะต้อง นะครับ need to know how เราต้องรู้ว่าเขาเรียนยังไง เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์ถามนะฮะว่าเด็กบางคนมีวิธีการเรียนรู้ไม่เหมือนกัน แล้วเราจะช่วยทำให้เขาเกิดการเรียนรู้โดยส่วนตนได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการรู้จักเด็ก เป็น step ที่หนึ่งที่สำคัญมากของการเรียนรู้ของออนไลน์นะครับงั้น ในในในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีระบบที่ช่วยเหลือค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับงั้นถ้าเราอยู่กันออนไลน์อีกนานๆเนี่ยไม่ใช่ระบบการสอบออนไลน์ จะมีระบบอย่างอื่นมาใช้เยอะพวก MOOC ต่างๆ แล้วระบบพวกนี้วันนี้ เอ ไอ หรือ Deep Learning กำลังเข้ามาแทนที่ นะครับ เนี่ยตรงนี้ที่เมื่อกี้ผมเรียนอาจารย์เด็กต้องเข้าใจเรื่องอะไร เด็กจะเรียนรู้ให้เข้าใจเรื่องนั้น เรียนรู้เพื่อให้เข้าใจเรื่องนั้นคือเรื่องอะไร แล้วจะอยู่ในเลเวลไหนก็คือเขียนออกมาเป็น rubric แล้วเขาจะ apply ไอ้ตัว learning ได้ยังไงเนี่ยก็คืออาจารย์ถอดจากไอ้ตัว concept นั้นเด็กจะต้องทำอะไรได้บ้างอาจารย์ก็เลยจะรู้ว่าเขาจะเรียนรู้ด้วยกระบวนการอะไร แล้วเมื่ออาจารย์มี learning outcome อาจารย์อาจารย์ก็ต้องจัด activity ที่จะ access เขาให้ได้ อันนี้ก็คือเป็นการ demonstrate การ learning นะครับงั้นสี่คำถามนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับว่า ต้องการเรียนเรื่องอะไร ความหมายก็คือเข้าใจ concept อะไร ขนาดไหนเข้าใจลึกซึ้งขนาดไหน เข้าใจขนาดเอาไปใช้งานได้ เข้าใจขนาดเอาไปต่อยอด เอาไปพลิกแพลงได้นะครับ ก็เขียนเป็น rubric ออกมานะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ นะแล้ว เขียนเป็น learning outcome มาทั้งหมดไม่ใช่ rubric แล้วจากนั้นก็มาบอกว่าจะเกิด learning outcome แบบนี้อะไรเรียกว่าระดับกลาง ระดับสูงระดับ ไม่ผ่าน นะครับ แล้ว การจัดการเรียนรู้จะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ได้ยังไงนะครับ แล้วก็เราจะวัดผลก็ได้ยังไงจากจาก activity ตัวไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสี่คำถามนะครับ อันนี้ผมผมเรียนอาจารย์ไปแล้วนะครับ teaching process ก็เกิดจาก empathy คือเข้าใจ ฟังฟังคนอื่นบ้าง ฟังเด็กฟังฟัง ฟังฟังคนผู้เกี่ยวข้องต่างๆ equity ก็คือความเท่าเทียมนะครับ นะ เสริมความไม่เท่าเทียมนะครับ กับเด็กทุกคนแล้วก็ identify concept จากนั้นก็มาเป็น learning outcome แล้วก็ teach นะครับ แล้วก็ assess กับ reflection อันนี้ก็เป็นกระบวนการว่า equity learning at risk นะ คือเด็กแต่ละคนเด็กแต่ละอันนะครับ เด็กบางคนอาจารย์อาจจะต้องมีเนื้อหาบทเรียนเป็นวิดีโอ แต่เด็กบางคน access วิดีโอไม่ได้ก็อาจจะต้องมีตัวอื่นเสริมให้เขาอะไรประมาณนี้ หรือถ้าเด็กส่วนใหญ่ไม่มีไม่สามารถจะมี channel ของการ access ออนไลน์ได้ด้วยเอ่อ เมกะไบต์สูงๆนะครับ อาจารย์ก็อาจจะต้อง deliver ด้วยตัวอื่นที่ไม่ใช่วิดีโอ นะครับงั้นตรงเนี้ย มันสรุปอยู่ที่ว่าอาจารย์คิดว่าเขาจะต้องทำอะไรได้ก่อน แล้ว การทำอะไรได้ตรงนั้นเนี่ยนะครับ อาจารย์จะ access จาก evidence อะไรนะครับ แล้วจากนั้นค่อยมาจัด learning activity นะครับนะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นสามตัวนะครับ ที่อาจารย์ต้องคิดตลอดเวลาในการทำหลักสูตรออนไลน์นะครับ นะนี่ก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพนะครับนะนะครับ แต่ตรงนี้ที่ผมที่ผมเรียนอาจารย์ตรงนี้ต้องเป็น concept นะครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่ไม่จำเป็นต้องให้เขา เอ่อ เรียนรู้ทุกเรื่องเขาทำอะไรได้ทุกเรื่องนะครับนะเพราะฉะนั้นแต่การจัด activity เนี่ยสำคัญมากที่สุดเลย เด็กจะต้องมีส่วนร่วมนะครับ เด็กก็จะต้องคิดว่าเป็นตัวเออเป็นเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะครับ อ่าส่วน how to access ก็สามารถที่จะบอกเราได้ว่าบอกเด็กได้ว่าเด็กอยู่เด็กอยู่ในระดับไหนเขาขาดจากสิ่งที่อาจารย์ตั้งความหวังไว้ตรงไหน อาจารย์กระบวนการที่จัดจัดการเรียนการสอนของอาจารย์เกิดความผิดพลาดที่ตรงไหนอาจารย์จะแก้ไขยังไงเพราะฉะนั้น assessment จะจะเป็น key หลักที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ อันนี้จะเป็นกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่อันนี้เรียกว่า C O P learning มันเป็นเรื่องของการทำตาม experience นะครับ เด็กบางคนอาจจะเข้ามาจากการ watch ก่อน นะครับ แล้วเขาค่อย think แล้วอาจารย์ก็ต้องดู แล้วอาจารย์ก็ต้อง feel นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกระบวนการที่อาจารย์จะต้องจัดให้เกิดเรื่องพวกนี้แล้วต่อเนื่อง มันก็จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้นะครับ เด็กบางคนอาจจะต้องมา feel ก่อน แล้วค่อยมา watch แล้วค่อยมา think แล้วค่อยมาดูก็ได้นะครับ มันเป็นกระบวนการที่จุดเริ่มเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับ เด็ก ขึ้นอยู่กับปัญหาเรื่องต่างๆเหล่านั้นหรือว่าอาจารย์จะทำให้เป็นเรื่องบางเรื่องต้องทำให้ดูก่อนเรื่องบางเรื่องต้องทำให้เขาคิดก่อนเรื่องบางเรื่องต้องให้เขา นะครับลงมือทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขจนกระทั่งเข้าใจทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นะครับมันขึ้นอยู่กับว่า นะจะจัดการเอ่อ เรื่องนั้นเป็นเรื่องยังไงนะแต่ว่า cycle นี้จะถ้าอาจารย์ทำได้ครบเนี่ยมันก็จะเป็น cycle ของการเรียนรู้ที่ที่ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้นะครับแต่หลายคนเวลาอธิบายทฤษฎีนี้เนี่ยจะบอกว่าต้อง concrete experiment โดยเกิดจากการ experience เกิดจากการ feel ก่อนนะผมไม่ หลายหลายครั้งก็อธิบายตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ที่สามที่สี่ซึ่งหลายคนอธิบายแบบนี้นะแต่ตัวผมเองบอกว่าเอ๊ะบางคนมัน ไม่จำเป็นนะฮะนะครับคืออย่างผมเนี่ยเป็นเด็กที่ นะครับมอง เห็นมากกว่าผมไม่ค่อย ผมมองแล้วก็นะครับมองแล้วก็ think นะครับแล้วก็ค่อยลงมือทำแล้ว feel เนี่ย นะครับหรือบางบางเรื่องก็เกิด feel ก่อนแล้วค่อย watch แล้วก็ think นั่นอันนี้แล้วแต่นะครับแต่กระบวนการนี้ถ้าอาจารย์ทำได้ครบอาจารย์ design process อย่างนี้ได้ครบเนี่ยในนี้เองเนี่ยในหลายอย่างอาจารย์ก็สามารถแทรก reflection เข้าไปได้นะครับนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรียนอาจารย์ไปแล้ว synchronous asynchronous ถ้าออนไลน์จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น asynchronous นะครับแต่ตอนนี้ถ้าอาจารย์ balance กันอยู่อาจารย์ต้อง balance สองซีกนี้ระหว่าง synchronous กับ asynchronous นะครับจะ balance ยังไงแล้วถัดไปก็คือ เอ่ออันนี้เป็นเรื่องที่เขา พอดีอันนี้ มันอยู่ในของวันนั้นผมไปคุยกับยูเนสโกซึ่งยูเนสโกเนี่ย เอ่อตัวนี้ผมเอา PowerPoint ตัวนี้มานะครับมันเป็นเรื่องของเขา safe ไหมที่เขาจะเรียนที่บ้าน นะครับ บางบางคนเด็กเรียนที่บ้านแล้วมันไม่ safe นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยต้องคิดบรรยากาศของการ safe to learn ด้วยนะครับที่บ้าน นะครับ อันนี้ก็ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับอาจารย์จะเห็นว่านะสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ผมอยากจะ อันเนี้ยเป็นเขาบอกว่า best practice สำหรับ teaching online นะครับมันมี detail ค่อนข้างเยอะนะครับอาจารย์ถ้าอาจารย์เราไปอาจารย์ลอง study แต่ผมพูดไปเกือบหมดแล้วครับ นะครับนะ หลายๆเรื่องเนี่ยอาจารย์ต้องทำให้การออกแบบบทเรียนต่างๆของเราเนี่ยต้องเคลียร์ต้องชัดมากกว่าการแบบ face to face นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ที่มันที่มันเอ่อแล้วเราต้องให้เขาไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยบอกว่าต้องต้องส่งไอ้ไอ้ไอ้ teaching material หรือว่าตรงนี้เนี่ยไอ้เรื่องของ instructor place เอ่อ นะครับ present เนี่ยต้องส่งไปก่อนล่วงหน้าไม่ต้องมีการ post announcement บ่อยขึ้นต้อง appear ต้องคือคือ คือจะต้อง เอ่อ ติดต่อสื่อสารกับเด็กค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้อง clear expectation ก็คืออันนี้ก็คือการเขียนเป็น learning outcome นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ help student นะครับ นะเข้าไปหานะครับคือคือคือการทำออนไลน์เนี่ยต้องเคลียร์มากๆนะครับ นะฮะแล้วก็เรื่องของ learning objective นะครับจะต้อง align matter นะครับเรื่อง course content align with objective ซึ่งผมอธิบายไปแล้วนะครับก็คือว่าถ้าอาจารย์เขียน learning outcome อาจารย์เขียนว่าเขาจะต้องการ objective คือเขาต้องการเอ่อเข้าใจ concept เรื่องนี้อาจารย์ถอดมาเป็น learning outcome ซึ่งตอบสนองไอ้ตัว objective ตัวนั้นจาก learning outcome ขึ้นมาถ้าอาจารย์เขียน learning outcome ได้ดีอาจารย์จะรู้วิธีการ assess แล้ววิธีการจัดการเรียนการสอนซึ่ง learning out ที่เมื่อกี้ก็คือ what they can do assessment แล้ว learning activity สามเหลี่ยมรูปเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับในการที่จะตอบการเรียนการสอนออนไลน์ก็จะอยู่ในข้ออันนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็คือ prompt feedback คืออาจารย์จะต้องหลายครั้งที่อาจารย์ทำจะต้อง feedback ถึงเด็กบ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้นะครับเพื่อจะ improve learning outcome แล้วก็ต้อง engage ก็คือหาวิธีการในการ ดึงเด็กมีส่วนร่วมมากที่สุดเท่าที่มากได้นะครับ แล้วก็ real world application นะครับเพื่อ motivate เด็กเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนื่องจากเขาอยู่ที่บ้านเขาอยู่ใน environment ที่ต่างกันอาจารย์จะต้อง motivate หรือสร้างให้เขาเห็นภาพที่ ที่เขาเข้าใจได้ง่ายอะฮะเข้าใจได้เร็วอยู่บนห้องเรียนมันสร้างบรรยากาศอย่างนี้ได้แต่เมื่อเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยการสร้างให้เขาเห็นภาพตรงนี้ ได้ตามบริบทหรือในสภาพแวดล้อมของเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะต้องจะต้องคิดหนักๆนะครับ นะฮะ แล้วก็แล้วตรงนี้ก็ตัวนี้อาจารย์ที่ผมบอกไงฮะว่า learning เวลาคิดออนไลน์เนี่ยสิ่งสำคัญอาจารย์ต้อง แตกรายวิชาของอาจารย์ให้มันเป็นกระบวนการเล็กลงกว่าที่จะมานั่งเรียนในห้องเรียนสามชั่วโมงเป็น smaller chunk นะครับที่เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเลยครับว่าแตกออกมาเป็นเล็กๆแต่ตอนนี้การแตกตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่แตกตามรายชั่วโมงไม่ใช่แตกตามเนื้อหาวิชาผมอยากให้อาจารย์แตกในลักษณะของ แต่ละก้อนสามารถจะมีสร้างพัฒนาการของเด็กเป็นขั้นเป็นตอนได้เป็นแตกเป็นกระบวนการนะครับไม่ใช่แตกเป็นเนื้อหารายวิชานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าอาจารย์คิดจาก main concept เนี่ยจะช่วยตรงนี้ได้เยอะนะครับ นะฮะ นะครับแล้วก็อาจารย์ต้องมีบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับเมื่อตอนที่อาจารย์สอนนะครับเรื่องแบบนี้อาจารย์อาจจะต้องมีบทบาทแบบนี้เรื่องแบบนี้อาจารย์ก็ต้องมีบทบาทอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีเปลี่ยน persona ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมคุยไปแล้วก็ชวนอาจารย์คิดเรื่องของ connecting the dot นะครับ นะ นะครับก็คือ ให้เขาสร้าง main con หาวิธีการในการให้เขา นะครับเริ่มพอจะเข้าใจ main concept ให้เขาบางทีจำมาก็ได้นะครับแต่เอาให้เขาจำใน main concept หาวิธีการให้เขาจำบางเรื่องที่ไปต่อยอดถึง main concept ได้แล้วก็โค้ชเขาให้เขาเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าหากันแล้วในที่สุดให้เขาทำเองโดยเราใช้ supervisor นะครับเป็นเป็น supervisor จากทฤษฎีสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ นะครับแล้วก็ reflection อันนี้ไปแล้วนะครับ